ครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนะครับของศึกเพชรยินดีนะเป็นฝั่งแดงนะครับเฉียบขาดป.พงษ์สว่างนะครับผมปะทะกับเพชรชลธารนะครับก.อดิศักดิ์ ตอนนี้เลทอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินนะครับต่ออยู่ถึง 3-2 เลยทีเดียว โอ้ยนี่เข่าครับ เปิดมาในยกที่3โอ้ โอ้ย มีลำตัวครับเฉียบขาด โอ้ย เพชรชลธารตัวนี้แข็งอยู่แล้ว โอ้ย มาแล้วตี ตี โอ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เดินต่อครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โดนลำตัวเหมือนกันเพชรชลธารโอ้ย โอ้มีแอบออกอาการให้เห็นเหมือนกันครับ โอ้เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เหลือเวลาอีก1 นาทีครับของยกที่3โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โห เฮ้ย โอ้ยเจาะยางครับ โอ้ยโดนหมัดเข้าไป โอ้ เหลือเวลาประมาณ20 วินาทีสุดท้าย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวต่อครับเพชรชลธารโอ้โห โดนหมัดเหมือนกันครับเฉียบขาด โอ้ยโอ้ย หมดยกที่3เอาละครับเรามาชมกันต่อในยกที่4โอ้ ตอนนี้เลทอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินนะครับต่ออยู่ถึง2ช่วงตัว ดูกันว่าในยกนี้เฉียบขาดจะออกมาแก้เกมยังไง แล้วเพชรชลธารจะยืนมวยยังไง โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฉียบขาดตัดสินใจแรกเลยยกนี้ โอ้โห โอ้ย มีลำตัวครับโอ้ย ยกเททิ้งไปเลยเฉียบขาดอาศัยลูกเก๋า โอ้ยลำตัวครับเน้นลำตัว โอ้ย ทิมลำตัวโอ้ย โอ้ย ไอ้ โอ้ยไอ้ โอ้ย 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 เอาเฉียบขาดเดินโอ้ยโยนเข่า โอ้ยหักแพง โอ้ย โอ้ย ตี เฮ้ย แม่มาเดินยกนี้จะทันหรือเปล่าเฉียบขาดโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห เพชรชลธารนี่ต้องยอมรับเลยว่าแข็งแรงจริง โอ้ย แทงสะดุ้ง เหลือเวลาประมาณ30 วินาทีครับของในช่วงยกที่4โอ้ยแลกกันโอ้ยโดนแข้ง โอ้ยเต็มหน้าเลย โอ้ย โอ้ยหมดหรือเปล่าเฉียบขาด เหมือนจะหมดนะครับเฉียบขาด โอ้โห หมดยกที่4ครับ เอาละครับเรามาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับยกที่5ของคู่เอกนะครับ ในศึกเพชรยินดี ตอนนี้เฉียบ ขาดเป็นรองเยอะเลย เพชรชลธารต่อหลายช่วงตัวกันเลย ดูเหมือนว่าเฉียบขาดจะหมดแล้วด้วย โอ้ย น่าจะไม่เอาแล้วมั้งครับเฉียบขาด แต่ยอมรับครับเพชรชลธารในไฟนี้นี่แข็งแกร่งโอ้โหเอาเข่ามาสู้ บทแล้วแบบว่าโอ้โห อย่างที่เห็นนะครับ ดูโอ้โห ยังเหลือๆเลยเพชรชลธาร โอ้โหดูยังออกได้ต่อเนื่อง แต่เฉียบขาดนี่หมดตั้งแต่ยกที่4โอ้โห โอ้โชว์เลย เพชรชลธาร ดูเหมือนจะไม่เอาแล้วครับเฉียบขาด น่าจะรู้แล้วว่าน่าจะไม่ทันสู้ไม่ได้แล้ว โอ้เข้าเต็มปลายกลางเลย แต่ก็อย่างที่บอกครับ ไม่มีอาการเลยเพชรชลธาร โอ้มาดีมาฟิตเปี้ยเลยไฟนี้ โอ้ยตี โอ้ยโอ้โห มั่นใจแล้ว เพชรชลธาร ดูการป้องกันตัว footwork โอ้โหแรงยังเหลือๆเลย เอาละครับจบลงไปแล้ว นี่ครับภาพสวยงามนะครับรุ่นน้องเก่าก้มกราบรุ่นพี่ครับขอโทษขอโพยกัน ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ เรามาเราดูการตัดสินครับผม คู่เอกนะครับศึกเพชรยินดี กรรมการท่านสุดท้ายชูมือไปที่ แน่นอนครับ เป็นฝั่งน้ำเงินครับเพชรชลธารนะครับผม
ผลการแข่งขัน เพชรชลธาร
สามารถเอาชนะ
ก. อดิศักดิ์ นักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน
มวยรุ่นพี่ครับ มวยเก่ามวยรุ่นพี่เฉียบขาดไปได้อย่างสวยงามเลย แล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ